คุณคะที่อยู่ในมือข้าพเจ้านี่ก็คือเป็นครีมที่พระเจ้าเลือกแล้วว่าดีเลิศใครมีปัญหาผิวอยากให้ลองตัวนี้ครีมโสมมะพร้าว Episode Secret ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นซีซั่นสามละเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปเพิ่มสารบำรุงเข้าไปอีกสิบอย่างเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำผิวไม่สม่ำเสมอดำแดดดำกรรมพันธุ์อ้วนเร็วผอมเร็วและทำให้ผิวแตกลายหรือคุณแม่หลังคลอดที่มีผิวแตกลายตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหานั้นใครที่น้ำเหลืองไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆค่ะบอกเลยกระปุกใหญ่ๆแบบนี้สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เรามีโปรสิบกระปุกเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยังไม่พอทองคำเอาไปด้วยยังไม่พอเอา iPhone สิบสาม เราไปด้วยยังไม่พอเอาคอร์สเรียนของเราว่าเอ๊ะขายยังไงให้ปังขายยังไงให้ได้ยอดเอาไปให้หมดง่ายที่สุดเลยคือเข้าไปที่ Facebook ของเรานะคะ Episode Secret ค่ะหรือจะเข้าไปที่ ไลน์ ก็ได้ค่ะ ไลน์ at episode underscore official แปดแปด จ้ะ